กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ก็ อยู่กับเฮาอีกแล้วครับผมช่อง Dekgapok Channel ครับ วันนี้มาเอาปลาเอาปลาครับเอามาสั่งปูเปียง ครับมารอชมครับมือใส่กลางไข่ ครับนี่ก็ นี่ก็ปูเปียงครับผม อ่าถ่ายวิดีโอปูเปียงครับ
อยู่บ่ได้
ลง YouTube เนี่ย ครับนี่ก็ กลางไข่ครับ รอรุ่นว่า ปลาโตใหญ่ปานใด
ตัวทอตัวละกิโล
โตละกิโลดิ
โลกว่า
เออ ครับนี่ครับ
ไข่เต็มท้อง
ครับนี่บรรยากาศครับผมน้ำแรง โอ้ ครับนี่ก็
เอาหัวเนี่ยเรามากลางอันนี้เป็นท่านได้สาง
รอชมครับว่า
ไม่น่ะ ถือว่าตัวย่างยักษ์เลย
บรรยากาศน้ำแรงครับผม อยู่กับ
กินแล้วเบิด
กอดครับ
หม้อปลาหม้อปลา นั่นไปเลย
รอรุ่นครับ นี่คือใส่ไว้ ใส่ไว้จากชั่วโมงแล้วเนี่ยผู้เพียง
ยืดเท่าถือไหน ตัวน้อย
ประมาณสองชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง
ปลา บ่ถือ ใส่ดู
รอรุ่นครับ
ปลายากมันมันยากมันปุ่นถือเจ้าพายปุ่น
อืม
นี่เอาไว้แต่สางเลย เอาไม้เอาไม้ลงเลยยืดเท่า
ตรงเร็วก็แบ่งอยู่อันสวนล็อกกันละไป ต้นไม้ต้นไหน ตรงเร็วก็ผู้เพียงเนาะแบ่ง
แม่น
แต่ในบ้านไหนแอ
ตอนแรกนึกว่าแต่บ่มีคนเบิ่ง คนเบิ่งบักอย่างหลาย
ถือเลขหลายๆภาพบวงสรวง
บ่ลงยามบ่ อันบ่อหยังอ่ะผู้เพียง อัน เลี้ยงอิหยังอ่ะนะ
มันเลี้ยงปลา
ปลาเข็งซีพีติ
มันไหลแดง น้ำท่วม มันมาเป็นหมู่เลยบ่ถือ
อืม
คันตำตำกันเบิด
พุ่นพุ่นทางพุ่นน่ะ ทางพุ่นถืออยู่ว่า
หวานแห
ต้องหว่านแหเอาติ
น้ำเลิกแต่ที่มันเหลือน้อยๆไว้อยู่เพียง
ครับ อืมเสียงหมอลำ ในงาน
ได้กินแรง
งานยังไงพ่อ
มื้อเช้าสิได้
บุญพระเวท ครับอันนี้ก็เสียงหมอลำก็บ่ต้องแปลกใจเลยครับ
ลงไปยามแรงก่อน
เพิ่นกำลังแห่บุญพระเวทหมู่บ้านครับ นี่ครับบรรยากาศของน้าครับ ยามค่ำกลางคืนมืด
กลางกลางคืน
ครับโอ้บรรยากาศอย่างดี
มันมีคนดึงเสีย มัน พูดละพูด
เอาคือว่าถือได้หลายเอา
มันว่า
พุ่น
มันบอลอยู่หันมันก็
ถืออยู่กลางๆบ่
มันก็กินนั่นนั่นเนี่ยแมงเนี่ย
ครับ
ทั้งขอบนี่คือว่ามีปลา
มองหันถือนั่นตัวหนึงละพี่น้อง
ตัวเดียว <coughs> คือว่าสี่ตัวหาตัว
ครับ
ตัวว่าสี่ตัว
เอาลงโดนไปเหรอปะ
พอมา
ชั่วโมงหนึ่งเลยบ่
พอมา ไรเกว้ง
อืม พุ่นถืออะกลางๆว่ะวอนวืด
นี่เรียนกับป้าเลยป้า
แต่ว่ามึงนักๆไอ้ที่ถืออยู่นะบอลบุกเนี่ย
นี่ นี่มันหนักๆอยู่มั้ย
เดี๋ยวตัวนั้นลงไป เดี๋ยวตัวนั้นลงอีก ไม่เลย ข้างสาง
สามตัวคนสามตัว
ถือว่ามาเป็นหมู่
ถืออยู่หันสามตัวอยู่เลี้ยวเห็น
สามตัว
เราเบิ่งครับว่า ปลา โตใหญ่ปานใด
เอ๊ะปลาคือว่าอยู่คือบ่เรียนมาปลาฝนบ่ตกเลย
ครับ ปลาสาง
คือเมื่อวานหัวอาหารเนี่ยมันตอนนั้นนี่เดียว
นี่ครับ พี่น้องอ่าละมาเบิ่ง
ตัวนึงอ่ะ
บัดนี้ พุ่นหมูฟังพูดแบบ
มือกล้องเตรียมตัวก๊อต
เอาแล้วครับ
มือกล้องเตรียมตัวดูปลาใหญ่ <laughs> มือกล้องเตรียมตัว
หัวมา
ถ้าเขาเรียนเขาป้า
ซักภาพ
เออครับ
นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่
ปลานิ้นมาเนี่ยอ่า
มันมีปลา
ซักภาพซักภาพ
บอกเลยว่าบ่มีพลาด
มันมีปลานั่นน่ะ
จังหวะ โอ้ ครับกับฝ่ามือหนึ่งอ่ะพี่น้อง
ปูนปูนลงอยู่คน
พุ่นตัวหนึ่งครับ
ที่หาตัวดู
โอ้ รอรุ่นรอรุ่น
นี่จะปลานี้
ครับมันปลานิล บรรยากาศแบบ
มันว่าปลา
ชิวๆเย็นสบายครับพี่น้องท้องนา
ขาวถือว่า ปลาขาวต้อง
เวลากลางจะเฮ็ดจังไดบ่เนี่ยมันก็ร้อนไหม
ที่แล้วเสียกผูกเลย
เวลากลางจะผูกไปเลยเดียวจะผูกดึงมุมนี้ดึงไปพุ่นเลยเดียว อืม ครับ อ่าครับตัวแรก
ไม่เหมือนกัน
เก็บโลครับตัวนี้ หรือว่าโลหนึ่งก็ได้ ถึงบ่ผู้เพียง
ว่า
เก็บโลครับอันนี้ก็ ปลานิ้นกับปลานิ้น ตัวแรกครับอีกตัวหนึ่งไปนะฟูอยู่ ไงเลยว่ะ นะ
ฟังมาบ้านมาไหน
พี่ฟังว่ากลับบ้านเมื่อวานเมื่อกันบ่ครับ
อันน่ะมันบ่โทรหาเดียว
ครับ ฟังกลับบ้านเมื่อวานนี่นะ
นั่นนั่นเอาผู้เพียง
อืม
เอาไว้
อืมนั่นเนาะ
ผมเอาแยกบ่แล้ว
ยานมันกินตัวน้อยด้วย
โอ้พอดีเลยฝ่ามือพอดีเลย
มูนี่มันใหญ่บ่ได้เป็นหยังดอกมึง
สุดยอดเลยกินแบบอยากกินน้ำได้กลางคายใช่ คายเจ้าของเอง โอ้บักใหญ่เลย ดึงเอาถูดบ่ต้องลงน้ำ วางนี่ปึ๊บตึงพุ่นครับ โอ้ชิ อืม
แบบนี้แบบนี้
สามสี่ตัว
มื้อนี้กินแต่ปลานี้
ลงแป๊บเดียว เป็นไหนครับบัดเนี่ย บ่เจ้าของเองครับ นี่ต้องรอเบิ่งมื้ออื่นเช้าบัดนี้เต็มคายเลยมื้ออื่นเช้า นี่ก็ เอาลงบางใดหันนึงครับ แป๊บเดียว มันลืมถ่ายตอนเอาลงเลย ครับมา
ถึงนั้นแล้วนะ สายยางสายไง
มาเบิ่งปลาใหญ่ครับแหละ พูดละ
เงินขาดหักยาง
ครับอืม ไม่ต้องไปซื้อยากเลย
สี่ร้อยตัวเนี่ย
อืมที่โต
เออ มูลค่าสี่ร้อยเนี่ยสี่ตัว
ของกูเพียง
ตัวละร้อย
ในปลานิ้นล้วนนะครับอันนี้ปลายังไงบ่ปลานิ้นเพื่อน ปลานิ้นเบิด ครับ ไม่เห็นเหรอ แอคชั่นใช่ไหม ครับบักดูดครับเออดูดปูด ชิวไปครับมัน เอาลงอีกบ่ป่ะ หรือเอาเท่านี้
มันสิกลางแล้ววะเฮ้ย
อืม เป็นหมอลำบ่ ครับวันนี้กับเพื่อนกับมีบุญพระเวทบ่ พระเวทมาหรือห้องพอดีครับ ยอดเลยพี่น้อง ไปมันนี้ก็ไปเบิ่งปลาครับมันนี้ก็มาเอาปลาแป๊บเดียวเอาลงสั่งกู้เจ้าของนี่นะครับ เขาเลี้ยงไว้กับว่าหลายปีแล้วปีสองปี แต่กับจังซี่เลยแต่ยามเช้านี่มาเบิ่งว่าเสียหลายปานใด ยามเช้าก็เบิ่งอีกเทียแต่คือสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหรอกครับพี่น้องแต่อันนี้คือ sample ให้เบิ่งซื่อนะว่า หลายๆบ่มามาตามมา ครับตามมาตามมา ปลา ไปเร็วเร็วเร็ว มืดบ่มืดบ่ บ่ มืดบ่ เออ มาครับ ครับนี่ครับบรรยากาศอยู่นาครับผม บรรยากาศอยู่นาเขา เบิ่งป่าว่ากำลังปลดกำลังปลดรู้รู้บ่ทัน มามานี่ก็
ปาด
ทำเรือครับ
ปาด
เรื่องครับมีป่าป่า
ปลาไม่แต่กินมื้ออื่นน่ะ
นี่ครับ ลงแป๊บเดียวครับ
เอาโซ่โซ่
ปาด
โอ้
โซ่โซ่
รีดออกเลย
สี่ตัวเอาลงแป๊บเดียวครับ
โซ่โซ่โซ่
เงินเจ้าเฮงได้หลาย
โซ่กิบ
ครับ
ปาด
สี่เลย
หลายคนคนเดียว
ครับ
ปลาเนี้ย
เรียกกัน สุดยอด
ปาด
ปลาปลา
ไทย
ปลาเนี้ยก็ปลาเกี้ยนเนี้ย
มา ลูก เสือเลย ครับ เอาลงแป๊บเดียวเอาลงบ่ฮอดชั่วโมงเลยบ่ชั่วโมงหนึ่งบ่ อันชั่วโมงหนึ่งเนาะ ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเดียวซ้ำนี่โอ้พอกิน กันน้ำเต้าแห้งก็โอ้เต็มขา
ปลดเขาไปปลดที่ไหนเขาปลดอะไรในหนองอ่ะ
ครับ
ก็เป็น
ที่ปลดตายเขาปลดจังไหน แต่เคยจะ ปลดในหนองแล้ว รุ่น ดูนะ รุ่นรักใครเขานะ คือแบบว่าเขายันจะขายขาดแต่ของนี่ดึงเลยเหรอ มาตั้งในป่า
บ้องใช่ไหม
แล้วปลดได้ปลดบ่เป็นนะครับปลาขายบ่เป็นหรอก ลองเนาะ
ดึงออกได้ไหมดึงหัวได้ไหม ดึงหัวออกได้มันหลวมอยู่
ดึงหัวเลยนะ
สูดคายออกสูดสูดไล่ไล่ออก หลวมดูนะ
ก็จะเอาออกหลังนะพ่อ โดดสี่นาทีเลย เดี๋ยวครับ ต้องฉีดไป ต่ำเลยเดี๋ยว โอ้ปลาเหี่ยว งั้นไหม
น้ำเย็นเรียงด้วยนะ
ผมไม่รู้ไม่รู้หรอก
รู้ครับครับ
อย่าเบื่อเถอะ
ปาด
ไทยอ่ะ
ปาด
แกว่าตัดสื่อมันอย่างนะไข่ เขา ว่าจะโดดน้ำยังเดียวละ
เนี่ย
เนาะข่อยเตรียมตัวสิโดดแทนนะ
เนี่ยไปอาบน้ำปูเปียงเลยคน คนละไปเป็นมูแล้วไปโดดเลย
พี่มาพี่ครับ
แไม่อยากโดดน้ำไปเลย
ไป
ครับมาเบิ่งครับการนี้กำลังวิธี
ไปอาบน้ำปูเปียงเลย
การ
ไป
ไปจะลง
อยากลงอ่ะ
ลงไหม ครับตามมาครับไม่ได้มืด
มันสิเหมือนแต่ไงกี้ ขับมาเนาะ
นี่ครับวิธี มามามาพี่ มันเห็นบ่เห็นบ่
เห็นอยู่
เห็นบ่ นี่เป็นเชือกครับ นี่คือเชือกดึงมาจาก เอาคุณมา อืมคือวิธีตกแบบ ไม่ต้องลงน้ำมันนะ ขายขายแบบไม่ต้องลงน้ำ น้ำเสียดี ดูนะ นี่คือการขาย นี่คือ
เนี่ยมันมันมันเงีย
ปูเมงครับปูเปียง ทางขายแบบ ไม่ต้องลงน้ำมันนะ คือดึงเสียกจากคุณมาหอดที่ ใส่ขายแบบยืดไป สุดยอดบ่
บ่
มาลงน้ำกันกินปลาเห็นบ่ เป็นไง ครับมาเลยโหด ที่เห็นนี่ เห็นบ่เห็นมืดบ่
โอ้ยมึงถึงเสียกับคนนั้น
มึงเสียกันอะไรครับ เอาอยู่เนี่ย
เดี๋ยวใครหัวอยู่นี่แหละนึงพออยู่อยู่เตียงมาไหม เมื่อมาไทยกูนี่ ไม่ได้ปลา ไม่ได้ปลาไทย คือปลาไทยยังคือ
งานวิทย์ตัวเนี่ย
อยากเล่นน้ำอยู่ไง
ตัวน้ำที่ละ
มีต่อบ่เนี่ยมีต่อบ่ครับ
ไปดูบัวลงอ่ะ
เฮ้ยตัวอยู่
มืดด้วย
อันนี้คือ ขายจากเส้นเนี่ยผู้เปียง
เก็บเสีย
สิบบ่
มืดว่ะแบงค์
มืดบ่มืดแล้วอ่ะ
มืดยังครับ
ครับครับตอนนี้ก็ มืดแล้วครับตัวแซ่บไปก่อน มา เดี๋ยวดึงเสียก ดึงให้มันตรงนี้ด้วย ไปดึงไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่น น้ำไปของเขา อย่างนั้นอยู่มันกลางๆพอดีอ่ะแบบ ครับ นี่คือวิธี มืดบ่ มืดอ่ะนี่ครับ มืดนะครับพี่น้อง ในวันเราพี่น้อง อ่ะคือ ครับ ไปอีกไปดึงไปหอดพุ่นไหมทำเนี่ย ไป ไปอีก ครับนี่คือมัด แบบ มาตามมาเห็นว่าเห็นหน้าไอ้บ่
เห็นตลอดแหละ
หน้ามันต้อง ฮะ อันนี้ครับนี่คือเป็นบ่อ ไงไหม อันนี้คือบ่อปลาเข็งครับ ครับ ห้อนนี้บ่ ห้อนนี้ผู้เปียง ได้บ่ เฮ้ย ทำได้เยอะไหม รอติดตาม อี พี ต่อไปครับผมนี่ก็ได้เอาไปมาอ่าเนื้อกินแรงที่โตแบบ แซมเปิลกันนะ รอติดตามมืออื่นครับ มื้อเช้าเต็มขายบอกเลยไป ตอนนี้
ไม่เอา
หมดแล้วเหรอ ทายที่เสร็จป่ะ
ไม่ได้เอามา
แต่เบิ่งปลากัน ครับ
เด็กปลา
ปลาครับผม
ไปพับปลาไปพับปลาดึงกันปลาบ้านพับได้
สุดยอดเลยครับครับก็ขอกราบปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับผมกับ นี่ครับปลา เมนูยัง คิดเลย เอาสาระ